ฟังเหมือนตัวเองเอาใบสูจิบัตรของเขาจากโรงพยาบาลแล้วไปแจ้งที่เขตหนึ่งว่าเด็กหญิงคนนี้เกิดแล้ว เกิดในละครทีวีนะฮะ ก็ เธอน่ารักฮะในช่วงนั้นเป็นสาวสวยซึ่งทำอะไรเก่งหมดออกจากที่นี่สามารถไปอยู่อีกที่ได้แล้วเมื่อไปอยู่แล้วเนี่ยใช้เวลาไม่ถึง2 ปีถ้าผมจำได้เธอก็เติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่อย่างชนิดที่เรียกว่าไล่ผู้ใหญ่ที่ทำงานอยู่ที่นั่นทันออกจากที่นั่นไปอยู่สายการบินเธอก็ ไปไล่ ไม่ได้ไล่เขาออกนะไต่ระดับขึ้นไปเพราะการทำงานของเธอเนี่ยขึ้นไปในระดับต้นๆสามารถที่จะมีวันหนึ่งเธอมาถามว่าพี่อีทมีเด็กความรู้ดีๆที่เป็นผู้หญิงหน้าตาสะสวยรูปร่างดีๆไหมแหววเนี่ยสามารถที่จะฝากเข้าแอร์ได้สมัยนั้นโอ้โหเข้าแอร์ไม่ใช่เรื่องเล็กเลยฮะเรื่องใหญ่แต่เธอสามารถพาเข้าได้โดยไม่ได้คิดสตังค์นะฮะเพียงแต่ว่าถ้าเป็นเด็กของพี่ ถ้าจะฝากก็ฝากได้เพราะความที่เธอชอบที่สูงวันหนึ่งไอ้ความสูงก็ทำให้เธอต้องประสบ ปัญหาของชีวิตมาถึงตอนนี้ซึ่งเธอคงจะมีโอกาสได้คุยให้ฟังว่า เธอ ไปประสบอะไรในตอนนี้เรามาคุยกันเรื่องสนุกสนุกกันดีกว่านะ ก็คุณศรีธราก็กล่าวมาให้ผมร้องเพลง ผมก็บอกเพลงมา ตั้ง 4-5 เพลงก็ไม่เอา
แต่เราไม่ยอมเราจะบังคับให้พี่อีทร้องเพลงที่แหววชอบ
เพลงอะไรนะ
ฝากรักไว้ในเพลงค่ะ
คือเพลงนี้จริงๆฟังดูแล้วเหมือนจะโรแมนติกกันนะเราสองคนพอร้องทีไรมีนีรนุชมาอยู่กลางทุกที มันก็ไป <laughs> นี่พูดเล่นนะฮะแหววรู้สึก
ไม่ใช่เหรอ ทำไงจะกำจัดแกไปได้สักวันนะเนี่ย
นะฮะเดี๋ยวจะค่อยๆร้อง
ขอยืมหน่อยขอยืม
ค่อยๆร้องไปทีละเพลงคงจะมีคิวร้องอยู่ 2-3 เพลงก็เพลงแรกก็น่าจะเป็นเพลงที่เขาต้องการฟังก่อนแต่เป็นเพลงที่ขออนุญาตนะครับเป็นเพลงที่ คุณศรีตลาต้องการฟังแต่ผมน่ะ คงร้องไม่ได้เพราะฮะคือตรรกะของการแสดงเวทีหรือแสดงละครเนี่ยมันจะมีอยู่อย่างหนึ่งถ้าเป็นละคร comedy เรียกว่าละครตลกเนี่ยเล่นเล่นไปมันจะมีคั่นเป็นดราม่าแล้วก็ต่อด้วย comedy ไอ้ตัวคั่นเนี่ยทำให้เห็นความสำคัญของ comedy ว่าเฮ้ย ละครตลกมันตลกอย่างนี้เองนะมันมีดราม่าคั่นถ้าเป็นละครดราม่าก็มี comedy คั่น ร้องเพลงก็เหมือนกันฮะร้องมา 4-5 คนที่ผ่านมาก็เป็นตรรกะที่เขาร้องเพราะเพราะเพราะมาแล้วมาคั่นผมด้วยไม่เพราะสักเพลงหนึ่งแล้วต่อไปก็จะเพราะต่อไปก็แสดงว่ารายการเพลงเนี่ยเพราะดีจังเลยเพราะมาตรฐานนี่เป็นไปตามตรรกะที่ให้ไว้ ฝากรักไว้ในเพลงแบบไม่เพราะครับ